สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านสูตรนี้ก็ยังเดินดีต่อเนื่องอย่างพี่น้องเนาะบทที่ออกงวดที่แล้วออกห้าแปด ยังเดินดีต่อเนื่องนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดงวด สิบแปดงวดบ่มีหลุดเลยงวดนี่มัน สิเข้าอีเฮาบ่ดอกพี่น้องเนาะ ส่วน สูตรนี้ก็ <coughs> จะเป็นสูตรนี้แล้วพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวหานี่ แปดห้า เฮาจับคู่ว่าถือก็พี่น้องเนาะ แปดห้าห้าแปด นี่มาสูตรนี้มาตัวเดียว สูตรนี้ก็มาตัวเดียว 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 ก็คือ มันหลุดบ่ขาดพี่น้องมันยังติดไม้ตัวหนึ่งอยู่ ไปจับเข้ากับไปเน้นหลักสิบเก้า หลักสิบเก้า แต่ก็บอกแล้วว่ามันมันมันติดดับเนาะ ติดดับจุดสรุปมากครับ มันก็หลุดไป อันนี้เป็น สิบล่าง สิบล่าง อันนี้เป็นสิบล่างมาทำกัน สิบล่าง อันนี้หลักหน่วยล่าง สูตรมันเข้าแต่ว่า แอดไปตัดหลักหน่วยออก มันก็เลย หลุดไปเนาะ สูตรมันบ่หลุดแต่เขาจับบ่ถือเขาไปตัดออกมันไปตัดแปดออก มันมันออกหาแปดเนาะ เดี๋ยวสิจับประกบให้ไหมอันนี้หลัก หลักหน่วยเป็นหลักสิบ ตัวนี้ก็เป็นหลัก สิบเก้า ก็ตามที่บอกเลยก็โยกมาจากสูตรนี้ เพื่อให้มันเบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ เป็นหลักสิบเก้า ที่ก็ สูตรนี้ก็หลุด เนาะอันนี้ สูตรของงวดวันที่เท่าไหร่หกสามตัวนี้ แต่งวดหกสามนี่ออกตรงๆว่างให้ตรงๆกับมาอยู่ แต่งวดที่แล้วเอาจับคู่ว่าถือเนาะ งวดที่แล้วเอาจับคู่ให้ไปบ่ถือ อันนี้ก็มาอย่างละ สูตรแต่สูตรนี้มาครบ มาครบส่วนข้างบนเอาไปว่างไว้ข้างบนห้าแปด เป็นเน้นอยู่ข้างบน จัดคู่ให้ <coughs> เป็นชุดสองตัว คู่ชุดสองตัวบนชุดพิเศษ ก็ว่างไว้ที่แรกหาแปดก็แอบมาใส่หลักลอยเข้าไปเนาะใส่หลักลอยเข้าไปมันหลุด กับผู้ที่ไปหาหยิบจับฉลากไว้แต่ที่แรกก็สิ ได้ผลพอได้ไปเนาะเป็นได้จับฉลากได้ฉลากไป ไปที่ห้าแปดไปข้างล่างตรงๆเนาะ บัดนี้เรามาเบิ่งงวดใหม่ สิได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เอา สูตรตัวนี้ที่มัน เป็นตัวยืนเป็นตัวหลักนี่เนาะที่มันบ่สะดุด ที่มันไม่สะดุด <coughs> เสหลักแสนห้าครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หลักหมื่นสองครั้งเจ็ดสองสิบสี่ แล้วก็มาที หลักร้อยบนสามครั้ง หกสองสองหกสามสิบแปดแล้วก็มาหลักหน่วยบน แล้วก็ สิบล่าง ห้าสามสิบห้า มาหลักหน่วย อันนี้ไปที่ สิบครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สี่ หน่วยครั้งที่สี่แล้วก็ บวกห้านะพี่น้องนะบวก ห้า เท่ากับ บวกห้าเท่ากับ สี่บวกหก สี่บวกหกได้ศูนย์ สี่บวกหกได้ศูนย์แปดบวกห้าได้สาม สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสี่ เก้าบวกห้าได้สี่พอตัวนี้ได้ศูนย์เนาะ ได้สี่ บวกหนึ่ง กัดไล่เอาตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันตัวเลขมันซ้อนกัน เป็นห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เด้อ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ตามนี้เนาะ บวกสามเป็นเก้า บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง จะเป็นตัวนี้ เขาเคยมาตั้งเป็นหลักสิบหลักหน่วย เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาจะคอยไปเบิ่งหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสอง หลักสิบ หลักหน่วย สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่ครับมาเบิ่งตัวที ไอ้ตัวนี้ไอ้สูตรที่เหลือนี่เนาะ สูตรที่เหลือ ตัวนี้ นี่ข้างไปข้างบน มานี่ทั้งสี่สูตรนี่ ทั้งสี่สูตรเนี่ย มันได้ตัวเก่าทั้งหมดเลยพี่น้อง ได้ตัวเดิมเลย ไอ้สูตรนี้สูตรนี้มันได้เก่าเนาะก็เป็นสูตรนี้ แล้วก็ ตัวนี้ สูตรที่หนึ่ง ตัวเก่าตัวเก่า ตัวเก่านี่สามสูตร ตัวเก่าทั้งทั้งสามสูตรเลยทั้งหมดที่แล้ว เพราะว่าเขาสิ เพียงคือต้องต้องใส่เพราะมันมันบ่ขาดมันยังติดมาอยู่ตัวหนึ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวเขามาเทียบเบิง เทียบเบิง หนึ่ง แยกสูตรตัวนี้มีทั้งสี่สูตรเลยหนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เอาตัวนี้ตัวหลักเนาะตัวนี้ตัวหลัก เก้าดิ หกมีสามสูตร หก เดี๋ยวนะ หกมีตำหนิเอาไว้ก่อนเอาเก้า ตัวนี้เป็นตัวยืนเนาะตัวนี้ก็มีตัวนี้บ่ได้ เพราะว่ามันมีตัวนี้เนาะ หกกับเก้า เก้ามีหนึ่งมีสองมีสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เท่ากับมันจะเด่นไปที่หนึ่ง หนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้า ตัวรองเป็นตัวนี้ ตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ในสูตรที่ ที่มันยังเข่าอยู่เนาะเป็นตัวนี้ตัวนี้ สี่นี่มีตัวเดียวไว้ก่อน หา หามีอยู่สามสูตร หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ศูนย์มีสี่สูตร หาสูตรได้ตัวนี้พี่น้อง หามีอยู่หาสูตร หามีสี่สูตรแต่ว่าศูนย์มีอยู่หาสูตร ศูนย์มีหาสูตร แต่ว่า มันติด มันติดดับ ติดดับหลักสิบหลักหน่วยเอาไว้ก่อน มีหลายก็จริงแต่ว่าเอาเอาตามนี่เนาะ วันนี้ไปเบิ่งหลักสิบ ไปดูหลักสิบ หลักสิบสองตัวตัวนี้เนาะ พอที่ออกศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่หก สี่หก ห้าแปด เจ็ด สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสอง สามศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ยี่สิบ ตัวนี้ได้หนึ่ง ตัวนี้ได้สอง บวกเก้า เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง เป็นสอง เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปด ได้เจ็ด เจ็ดบวก เก้า เจ็ดบวกเก้า ได้หกเมียนมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวนะ ห้าสี่ยี่สิบ หลักสิบถูกป่ะ เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เป็นสอง บวกห้าเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปด ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หกพอนะพี่น้องพี่น้อง ก็สิถือตัวไม่ตำนี้เลยหก กับเจ็ด หกกับเจ็ด อ๋อตัวนี้มัน มันติดดับหลักหน่วยตัวนี้พี่น้องหลัก หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด ตัวนี้มันตัวนี้ หกกับเจ็ดมัน แต่มันติดดับหลักหน่วยบัดใดเดี๋ยวนะ หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมันไม่มีเจ็ดเนาะ เดี๋ยวเพิ่งสามสูตรเดี๋ยวได้พี่น้องนะ เจ็ดมันมีอยู่สองสูตร เอาไว้ก่อนหอยไว้ก่อน มาเบิ่งหลักสิบในตัวนี้ ศูนย์ เจ็ด สี่หก สี่หก ห้าแปด เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสอง สามศูนย์แปด เจ็ด ศูนย์สาม บวกเก้า เป็นหนึ่ง แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสาม ได้หนึ่ง แปดบวกสาม ได้หนึ่ง แปดบวกสามได้หนึ่ง เป็นสี่เป็นสอง สาม บวกสอง เป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก มันคือบ่ซ้นกันจากโตพี่น้อง สองสามสี่ห้าหก เอ้ย นี่ได้ส้นหกสองสูตรเท่าไหร่ ส้นหกเท่ากับหกสองสูตร ค่อยนับถือว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็ด เป็นหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดแปดเป็นเก้าเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้หก เมียนนะเตะกิโลเว้ย เป็นหก เท่ากับ ชนหกอยู่ สองสูตร ชนหกอยู่สองสูตร สอง สองมีบ่สองมีอยู่พี่น้องเด้อสองมี สองมีแล้วก็ ห้า ติดดับหลักสิบ สองห้าหก สองห้าหก สองห้าหกแล้วก็ หกมีสองสูตร ไปเบิ่งหลักหน่วย <coughs> มือกับไป ตัดถิ่ม <laughs> ตัดออกพี่น้อง <laughs> ตัวตัดตัดโบแมนครับ ศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก ห้าแปด เจ็ดสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งสอง สามศูนย์แปด เจ็ด ศูนย์สาม <coughs> ตัวนี้ได้หนึ่ง หนึ่งสองสามหกสองสองสามสิบแปด เจ็ดสองสิบสี่ แปดสองสิบหก หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็นสี่ บวกหกเป็นศูนย์ ห้า บวกหก ได้หนึ่ง บวกหกเป็นเจ็ด บวกห้า เป็นสอง บวกหก เป็นแปด <coughs> อันมีหนึ่งบ่ละบัดนี้ มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดบ่ หลักหน่วยมีแต่หนึ่งกับสอง เจ็ดกับแปดบ่มี เจ็ดกับแปดบ่มีเนาะ ตัวนี้หลัก หลักหน่วยเป็นหลักสิบเอาไว้ก่อนตอนนี้เราจะมาจับคู่ด้วยพี่น้องเด้อ จับคู่ หลักสิบมีสองสูตรเนาะหก หกมันมีสองสูตร หกมีสองสูตรแล้วก็ตัวร่องจะเป็นตัวนี้ มีสองสูตรไปที หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าสอง หลักหน่วยเน้นตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ สองตัวนี้ตำในตำแหน่งหลักหน่วยมัน มีตำหนิจะเป็นเด่นตัวนี้ตัวนี้ ถ้าจับ นี่เนาะหนึ่งมัน ส้นมาสี่สูตร ส้นมาสี่สูตรแต่มันมาอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย นี่เป็นตำแหน่ง สี่สูตร ห้าสูตรแม่บ่ได้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ พอสูตรนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ามีตัวนี้ ห้าสูตรหนึ่งมีห้าสูตร มันมาอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย เน้นไปตัวนี้ หลักสิบสองสูตรไปตัวนี้ไปที่หก ตัวร่องก็เป็นห้า ตัวนี้ก็เป็นสอง สองหนึ่ง ก็คือหลักสิบมีสองสูตรก็ไปตัวนี้มันบ่ล่ะไปตัวนี้อันนี้ ตัวเด่นหนึ่งนี่มีห้าสูตร มันมาอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย ก็เน้นตำแหน่งหลักหน่วยไปที่หนึ่ง มีสามคู่ตัวเน้นตัวหลักสิบสองสูตรเป็นตัวนี้นะ หลักหน่วยก็เน้นไปที่หนึ่งเนาะ เน้นไปที่หนึ่ง เอา อันนี้เป็นสูตร มาครบสองตัวล่าง นี่ เพื่อ ลอตเตอรี่ว่างตลาดเพื่อผู้ใดสิไปหยิบไปจับเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรมาครบสองตัวล่างตามนี้แล้วก็ เดินดีเดินยาวสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดงวดรวด บ่มีสะดุดเลยอันนี้ นี่ได้ตัวเด่นมาแล้ว หลักสิบหลักหน่วยก็ตามอธิบายให้เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ